น้องเอ้ยว่ารถมานะครับ แต่ละคันแต่ละบอนนะครับ ร้านเรานะครับ ก็จะทำการล้างประมาณนี้นะครับ ว่าให้ให้กับลูกค้าเนาะถ้าเกิดว่าลูกค้าจะ เอ่อได้รถที่ดีไปแล้วนะครับ ภายนอกภายในเขาก็ต้องดูดฝุ่นล้างภายนอกภายในให้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับเราทำการรื้อเบาะรื้อพรมออกมาซักเสร็จทำความสะอาดนะครับให้ใหม่ๆเอี่ยมๆนะครับ เป็น Mazda สองนะครับคันนี้มีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆครับพี่น้องธรรมดานะครับ แต่บ่เคยทำสีนะคันนี้สีสวยสีเดิมด้วยนะครับ อ่า ภายในห้องเครื่องนะครับ หรือภายใน ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมนะครับ ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมเลย มีความสะอาดเราทำให้นะครับ เก็บความ เรียบร้อยให้นะครับ ด้านท้ายไม่มีชนนะครับ ท้ายเดิมหน้าเดิมแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมแน่นอนนะครับ นี่หมุนเป็นอาร์คนะครับ เรายัง เก็บงานไม่เสร็จนะครับล้ออะไหล่ยังอยู่นะ ภายนอกภายในเราทำให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ลูกค้าซื้อรถนะครับพี่น้องซื้อรถไปแล้วนะครับก็สบายใจในการให้ความสะอาดนะครับ ได้มั่นใจแน่นอนนะครับยางดีทั้งสี่เส้นนะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อย เดี๋ยว ถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะเอามาให้ชมแล้วกันนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ซึ่งนะทิศพงศ์ก็กำลังดูดฝุ่น นะครับ ดูดฝุ่นพรมเอามาซัก นะเบาะเอามาเช็ดนะครับนะ ลักษณะอย่างนี้นะครับ เราจะทำให้กับลูกค้านะครับ ใครที่ หารถอยู่นะครับ เป็นรถค่างวดถูกๆแล้วกันคันนี้ แสนต้นๆเดี๋ยวเสร็จแล้วแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับน็อตไม่ขยับนะน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ โรงงานเลยนะครับ ห้องเครื่องสะอาดแน่นอน ลูกค้าเอาไปใช้อีกยาวๆนะครับคันนี้ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ ก็สามารถผ่อนงวดได้ถูกๆ สองพัน กว่าบาท เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะ ว่ารถคันนี้นะครับ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ผ่อนงวดเท่าไหร่ยังไงนะครับ มีมีแผลตำหนิ นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะฮะมีนิดนึงอ่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบรถสไตล์รถเก๋งนะครับ เป็น Mazda สอง ราคา อ่าแสนต้นๆนะครับคันนี้ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า ลูกค้าก็โทรมานะครับ สอบถามเราได้ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ อ่าถ้าอยากได้รถมือสองส่งถึงที่จัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมซื้อไปใส่ครับพี่น้องบ่เป็นซื้อไปซ้อม